สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอวิธีการบันทึกสัญญาณจาก OPC Server ซึ่งต่อกับ PLC และอุปกรณ์ต่างๆ เก็บไว้ใน Database โดยสามารถเอามาโชว์เป็นแบบกราฟ และเก็บไว้ในรูปแบบที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ ในวันนี้ขอเสนอวิธีการเก็บสัญญาณไว้ใน Microsoft SQL Server โดยจะใช้ Microsoft SQL Server Express ก่อนอื่น เปิดไปยัง Microsoft SQL Server Management Studio จากนั้นติดต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการ ในที่นี้จะติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ปัจจุบัน โดยมี Instance Name ชื่อว่า SQL Express 2 ท่านสามารถดูชื่อ Instance Name ของ SQL Server ได้จาก SQL Server Configuration Manager ซึ่งจะเห็นชื่อ Instance ทั้งหมดที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ปัจจุบันนะครับ เราติดต่อเข้าไปยัง SQL Express 2 ซึ่งเป็น Instance ของ SQL Server ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ปัจจุบัน ในที่นี้ผมจะเก็บสัญญาณไว้ใน Database ที่ชื่อว่า test นะครับ ถ้าท่านต้องการสร้าง Database ขึ้นมาใหม่ สามารถคลิกขวาที่ Database แล้วเลือก New Database แล้วกระทำตามวิสาทที่มีอยู่จนเสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้าง Database เมื่อรู้ที่เก็บข้อมูลก็คือ SQL Server เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดมายังโปรแกรม TrendWorX 32 Logger Configurator ซึ่งเป็นโมดูลหนึ่งของ Iconics จากนั้นในตัวอย่างนี้ผมจะทำการสร้างไฟล์ configuration ขึ้นมาใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะสร้างไฟล์ configuration ขึ้นมาใหม่นะครับ ก่อนอื่นให้ทำการ disconnect กับ SQL Server ปัจจุบันเสียก่อน โดยเลือกไปยังกิ่ง configuration ของเรานะครับ ในที่นี้ในตัวอย่างนี้ก็คือ myconfig นะครับ จากนั้นก็ทำการ stop จนไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้คือ stop นะครับ จากนั้นก็ทำการ disconnect นะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม disconnect อันนี้จะเป็นการทำให้ configuration เดิมเนี่ยนะครับ disconnect จากไฟล์ configuration ที่ชื่อว่า mytwxlogger.mdb นี้ซึ่งใช้ในตัวอย่างนี้นะครับ สรุปก็คือเราจะต้องทำการ stop และ disconnect configuration ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันเสียก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อเราต้องการสร้างไฟล์ configuration ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เลือกไฟล์ new คลิกปุ่ม Next เลือกสร้าง Configuration แบบที่เราต้องการ จะเก็บเป็นไฟล์ Microsoft Access หรือ MS SQL Server Database ก็ได้ ในที่นี้จะเลือกไฟล์ Configuration เป็นแบบ Microsoft Access นั่นไม่ได้หมายถึงว่าเราเก็บข้อมูลไว้ในรูปแบบ Microsoft Access นะครับ เป็นแค่ Configuration เท่านั้นเอง ก็คือข้อกำหนดต่างๆ คลิกปุ่ม Next ต่อไป จากนั้นเลือกที่เก็บว่าจะเก็บไว้ในไหนนะครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็น twx logger 2.mdb ใส่เครื่องหมายถูกตรง make database active เพื่อทำให้ database ตัวนี้นะครับ active ก็คือนำไปใช้งานนั่นเอง คลิกปุ่ม finish แตะกิ่ง configuration นะครับ จะไม่พบอะไร ให้คลิกขวาเลือก new configuration ตั้งชื่อ configuration เช่นเป็น my config คลิกปุ่ม apply ตรงช่อง Network Node Name เนี่ยนะครับ ปล่อยให้เป็น local เพราะว่าเราติดต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์เพราะว่าเราจะเก็บไฟล์เนี่ยนะครับไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ปัจจุบัน หมายถึงไฟล์ configuration นะครับ ไม่ได้หมายถึงข้อมูลจาก OPC Server นะครับ ยังไม่ใช่ ทีนี้เราคลิกขวาตรง My Config เลือก New Database Group เพื่อสร้างกรุ๊ปของฐานข้อมูลนะครับ เพื่อระบุว่าในกลุ่มของฐานข้อมูลเนี่ยเราจะเก็บไว้ใน Database ที่ชื่อว่าอะไรนะครับ เราตั้งชื่อกรุ๊ปว่าเป็น db1 นะครับ จะตั้งชื่อยังไงก็ได้ จากนั้นในช่อง primary data source นี้ เราจะต้องระบุว่าเราจะเก็บข้อมูลนะครับ OPC tag หรือสัญญาณต่างๆเนี่ยไว้ในฐานข้อมูลประเภทใดชื่ออะไรนะครับ ให้คลิกปุ่มจุดๆๆข้างช่อง primary data source นี่นะครับ เข้าไป จากนั้นเลือก machine data source แล้วเลือก data source ที่เราต้องการ ซึ่ง data source เหล่านี้นะครับจะลิงก์อยู่กับ database ที่เราต้องการเก็บข้อมูล ถ้าเราต้องการสร้างขึ้นมาใหม่ให้คลิก new แล้วก็เลือก System Data Source คลิกปุ่ม next ต่อไป ในตัวอย่างนี้จะเก็บไว้ใน SQL Server นะครับ ผมจะใช้ SQL Server Native Client 11 ซึ่งหมายถึง SQL Server Express และ SQL Server เวอร์ชัน2008 นะครับ คลิก next ต่อไป finish จากนั้นตั้งชื่อ Data Source เช่นเป็น MS SQL นะครับ 2008 เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถพิมพ์เองนะครับ ตามที่เราพบใน Management Studio Express ก็คือ local/sql express 2 ถ้าเครื่องที่เป็น SQL Server จริงนะครับ ก็จะมีชื่อ instance ต่างจากนี้นะครับ เนื่องจากในเครื่องผมมี instance 2 ตัวคือ SQL Express และ SQL Express 2 นะครับ ผมจะใช้ตัว instance ที่ชื่อว่า SQL Express 2 คลิกปุ่ม next ต่อไป และก็ next ต่อไปนะครับ Change default database to ให้เลือก database ที่เราต้องการเก็บก็คือ database ที่ชื่อว่า test ตอนนี้นะครับผมได้สร้างขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว จากนั้นก็เลือก next ต่อไปนะครับ Finish คลิกปุ่ม test data source คลิกโอเค จากนั้นกลับมายังหน้าต่างของเรา เราจะพบชื่อ data source ที่ชื่อว่า MS SQL 2008 นะครับ ก็คลิกโอเค คลิกโอเคนะครับ หรือเราจะเลือก Option ก็ได้ ถ้าเราต้องการที่จะใช้ Login กับ Password ของ SQL หรือจะใช้ Windows Authentication ก็เลือกเป็น Use Trusted Connection นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค คลิก Apply เมื่อสร้าง Database Group ขึ้นมาแล้วนะครับ ระบุแล้วว่าจะเก็บไว้ที่ไหน เก็บข้อมูลนะครับ ไว้ใน Database ตัวไหนนะครับ ชื่ออะไร ผ่าน Data Source ที่เราสร้างไว้นะครับ เราก็เลือกสัญญาณที่เราต้องการ log คลิกขวาที่ Database Group DB1 เลือก New Logging Group ตั้งชื่อ Logging Group เช่นเป็น log 1 นะครับ Apply ในแต่ละ log นี้สามารถมี Data Collection Rate ต่างกันได้ อย่างเช่น log ที่เราสร้างขึ้นมานี่คือ log 1 เราอาจจะสร้าง Data Collection นะครับ เป็นทุกๆ 1 วินาที ส่วนอีกกรุ๊ปหนึ่งก็เป็นทุกๆ 2 วินาที ซึ่งจะมีความละเอียดของสัญญาณ 1 วินาที และ 2 วินาที แล้วแต่ที่เรากำหนดนะครับ เพราะนั้นกรุ๊ปไหนนะครับ logging group ไหน เราต้องการให้มี collection rate calculation period ต่างกันนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้นะครับ calculation period นะครับ คือเมื่อถึงเวลาเท่าไหร่ ถึงจะเอามาคำนวณ เช่น เราอาจจะคำนวณ average maximum minimum เป็นต้นนะครับ โดยทั่วไปนะครับ calculation period เนี่ยจะมากกว่าหรือเท่ากับ data collection rate นะครับผมจะน้อยกว่าไม่ได้นะครับ ในที่นี้ผมเก็บสัญญาณไว้ทุกๆ 1 วินาทีนะครับ collection rate ก็คือ 1 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ เราเลือกสัญญาณโดยการคลิกขวาที่ log 1นะครับ จากนั้นก็เลือก OPC tag หรือ expression นะครับ ในที่นี้ผมเลือก OPC tag แล้วก็ไปเลือก OPC tag ที่เราต้องการ ให้เลือกสัญญาณจาก OPC Server ที่เราต้องการนะครับ ถ้าไม่มี Iconic OPC UA นะครับ ให้เลือกมาที่ Iconic Simulator .1 ซึ่งเป็น OPC Server ที่มาพร้อมกับ Genesis นะครับ จากนั้นก็แตกกิ่งมาที่ Simulate PLC จะพบสัญญาณจำลองต่างๆนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกสัญญาณอยู่ 3 ตัวคือ Random Sine และ Ramp นะครับ โดยดับเบิลคลิกสัญญาณทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ สัญญาณทั้ง 3 ตัวก็จะปรากฏในรายการด้านบน จากนั้นคลิกโอเค ก็จะพบสัญญาณอยู่ในรายการ log 1 ของเราแล้วนะครับ ทีนี้ให้คลิกตัว Update Runtime Configuration นะครับ ก็จะเป็นการ Start นะครับ หรือจะคลิกปุ่มจราจรก็ได้นะครับ ถ้าเราเลือก Update Runtime เนี่ย ก็จะมั่นใจได้ว่า Configuration ที่เราแก้ไขเนี่ยนะครับ จะถูกนำไปใช้ใน Runtime Service นะครับ ทีนี้ลองมาดูที่แท็บ Table Management นิดหนึ่งนะครับ Table ที่เขาจะสร้างให้เราอัตโนมัติจะชื่อว่า log 1นะครับ โดยจำนวน Table จะมีอยู่ 10 Table เริ่มต้นที่ Table ที่ 1 นะครับ ก็คือ log 1-1 นั่นเอง ทุกเวลานะครับ Start และเมื่อเวลาผ่านไปถึง 23:59 นาที59 วินาทีนะครับ จะมีการสร้าง log 1-2 นะครับถัดจากนั้นเมื่อถึงอีกวันหนึ่งเวลา 23:59 นาที59 วินาทีก็จะสร้าง log 1-3 อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ 10 ตารางนะครับ และตารางที่1นะครับก็จะถูกทับด้วยข้อมูลใหม่ต่อไปนะครับวนไปอย่างนี้เรื่อยๆ ถ้าเราต้องการให้ข้อมูลมีมากขึ้น เราสามารถเพิ่มจำนวนตาราง หรือเพิ่มนะครับเปลี่ยนจาก on time เป็น on interval นะครับ เพราะว่าเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้สร้างทุกๆกี่วันกี่ชั่วโมงเป็นต้นนะครับ ในที่นี้ผมปล่อยให้เป็นตามตัวอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรามั่นใจแล้วนะครับว่าทุกอย่างถูกต้องนะครับ ให้คลิกปุ่ม apply นะครับผม เมื่อคลิกปุ่ม apply แล้วให้คลิกตรง update runtime configuration ตรงนี้นะครับ ตอบ yes จะมีการเริ่มนะครับ start การเก็บข้อมูลไปไว้ใน database รอสักพักหนึ่งนะครับ สังเกตว่าชื่อ table คือ log 1นะครับ เขาจะสร้างตัวแรกก็คือ log 1-1 ให้เรา เราเปิดเข้าไปที่ SQL Server แตกกิ่ง database ที่ชื่อว่า test นะครับ จะเจอกิ่ง table เมื่อแตกกิ่ง table จะเจอ log 1-1 เห็นไหมครับ เขาจะสร้างขึ้นมาให้เราแล้ว ให้เราคลิกขวานะครับที่ log 1-1 แล้วเลือก edit top 200 row หรือว่า select top 1,000 row ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไป เราก็จะพบว่าจะมีข้อมูลอยู่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีอยู่ 24 row นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งสตาร์ทเอง ในที่นี้ก็จะมีการเก็บข้อมูลนะครับว่า เริ่มต้นที่เวลาเท่าไหร่นะครับ โดยค่าข้อมูลก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งเราจะไม่รู้ว่าสัญญาณไหนเป็นสัญญาณไหนนะครับ เพราะว่าเขาจะอ้างอิงด้วย index number นะครับ โดยที่จะมีชื่อของคอลัมน์เป็น sample value 1 sample value 2 ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเอาสัญญาณมาแสดงนะครับในรูปแบบกราฟ เราสามารถเปิดไปที่ GraphWorX นะครับ เอามาโชว์ที่ GraphWorX ได้ ใน GraphWorX นะครับ เราคลิกตรง TWX Viewer นะครับ เพื่อเอากราฟมาแสดง จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเลือกที่ Pen เลือก Tag Menu เลือก History Tag อันนี้ History Tag ก็คือสัญญาณที่เก็บไว้แล้วใน Database นะครับ ต้องการเอามาโชว์ เลือกไปที่ My Computer จะเจอ Iconics TWX SQL Server .1 นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จะเจอ DB1 ซึ่งตรงกับ DB Group ของเราที่เราสร้างไว้นะครับเนี่ยครับ DB1 ดับเบิลคลิกตรง DB1 เข้าไปจะเจอ log 1 ซึ่งก็ตรงกับ log 1 ที่เราสร้างไว้เป็น logging group นะครับ แล้วดับเบิลคลิกที่ log 1 ก็จะเจอสัญญาณทั้ง 3 สัญญาณของเรา แล้วคลิกโอเคออกมา ทีนี้เลือก rate ตามที่เราต้องการจะให้มีการ refresh history refresh rate เท่าไหร่นะครับ เช่นผมเอาทุกๆ 10 วินาทีนะครับ refresh มาครั้งหนึ่งนะครับ collection rate เท่าไหร่นะครับ เป็นต้น สามารถที่จะกำหนด trend period ได้ คลิก apply นะครับ แล้วคลิกโอเค ลอง run time ดูนะครับ ข้อมูลจาก database ก็จะเอามาพลอตในนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะรอ 10 วินาทีก่อนที่จะ refresh ข้อมูลมาใหม่ เพราะว่าเรากำหนดไว้ว่าให้ refresh ข้อมูลทุกๆ 10 วินาทีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลย้อนหลังที่เก็บไว้ใน database นะครับ หากเราต้องการที่จะเอามาพลอตเทียบกับ real time นะครับ เราก็เลือก pen นะครับ แล้วเลือก OPC tag นะครับ จากนั้นก็เลือกสัญญาณที่เราต้องการเอามาพลอตเทียบกัน เช่นผมเอาสัญญาณ OPC Simulator นะครับ Simulate PLC เอาสัญญาณ random นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณ real time มาพลอตด้วยนะครับ คลิกโอเค แล้วก็ run time จะเห็นว่าสัญญาณ real time เนี่ยมันจะเริ่มพลอตใหม่นะครับเนี่ยครับเป็นสีเขียวขี้ม้าเนี่ยนะครับเป็นสีเขียวออกฟ้าเนี่ยนะครับผม แต่สัญญาณ history เนี่ยเก็บไว้แล้วใน database เพราะนั้นก็เอามาโชว์ได้เลย ไม่ต้องเริ่มพลอตใหม่ แต่ตัวที่เริ่มพลอตใหม่เนี่ยก็คือ real time นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จบวิธีการที่เอาสัญญาณมาโชว์เป็นแบบกราฟ ทีนี้เราต้องการเก็บสัญญาณที่เก็บใน Data Log ของเราเมื่อกี้นะครับ ซึ่งมันดูแล้วไม่รู้เรื่องว่าสัญญาณไหนเป็นสัญญาณไหน เราต้องการเอาไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ เช่นเอาไป logging ไว้ในอีก Database หนึ่งเราจะทำอย่างไรนะครับ วิธีการทำอย่างนี้นะครับ ไปเปิดไปที่ On Program นะครับ ไปที่ Iconics เปิดไปที่ TrendWorX 32 นะครับ และเลือก TrendWorX 32 Reporting ตัวนี้นะครับ Iconics GENESIS32 TrendWorX 32 และ TrendWorX 32 Reporting เมื่อเปิด TrendWorX 32 Reporting ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเลือก New นะครับ New Report Add Report ตรงนี้นะครับ จากนั้นตั้งชื่อ Report เช่นเป็น My Report นะครับ Target Name ก็ตั้งชื่อให้ตรงกัน จากนั้นใส่เครื่องหมายถูกตรง Enable นะครับ คลิก Next ต่อไป ตรง Data Source Name นะครับ เขาจะถามเราว่าเราจะเอาข้อมูลจากไหนมาทำ Report นะครับ ให้คลิกเข้าไป แล้วเลือก Machine Data Source เลือก Data Source ที่ชื่อว่า MS SQL 2008 จำได้ไหมครับ ตัวนี้คือ Data Source ที่เราสร้างไว้ ไว้ลิงก์กับ SQL Server เพื่อบอกให้ TrendWorX Logger รู้ว่าเราจะเก็บข้อมูลไว้ใน Database ตัวไหนนะครับ เราเลือกตัวเดียวกันนี่แหละครับ เพราะว่าเราจะเอาข้อมูลมาจาก Database เดียวกันนะครับ จากนั้นคลิกโอเค ทีนี้เราจะใช้ Trust Connection นะครับ หรือจะใช้แบบ username password ของ SQL Server ผมจะใช้เป็นแบบ Trust Connection ซึ่งเป็น Windows NT นั่นเองนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค นี้เลือก Database Group นะครับ คลิกเข้าไป เลือก DB1 เลือก Group ก็คือ Logging 1 นั่นเองนะครับ มันจะปรากฏตามที่เรากำหนดไว้ใน TrendWorX Configurator นะครับ จากนั้นก็เลือก Tag ก็จะเจออยู่ 3 แท็กนะครับ ผมเลือกทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นคลิก next ต่อไป ทีนี้ Data Filter นะครับ เราจะเอา last ก็คือข้อมูลล่าสุดของแต่ละช่วงเวลา เช่น ถ้าเรากำหนด process data every 15 วินาทีนะครับ เขาจะเอาข้อมูลสุดท้ายของทุกๆ 15 วินาทีมาโชว์นะครับมาใช้งานนะครับ หรือเราจะเลือก raw ถ้าเราเลือก raw ก็คือข้อมูลดิบนั่นเอง เราไม่สามารถเลือก process data every ได้ หรือถ้าเราเลือก average เขาก็จะเอาข้อมูลเฉลี่ยของทุกๆ 15 วินาที หรือตามช่วงเวลาที่เราต้องการมา ในนี้ผมเลือกเป็น raw นะครับ จากนั้นก็คลิก next ต่อไป ทีนี้เราจะเก็บข้อมูลเหล่านี้ที่ได้จาก Trend Logger นะครับ เก็บไว้ในรูปแบบอะไร เก็บไว้ในรูปแบบ table หรือ text file หรือ Excel file เห็นไหมครับ เราสามารถสร้าง Excel file report ได้ด้วยนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น database table เพราะว่าต้องการเก็บไว้ใน SQL Server อีก database หนึ่งนะครับ โดยผมเลือก DSN นะครับ ก็คือ DSN ตัวนี้นะก็คือ data source ที่เราต้องการเก็บ database เก็บข้อมูลเนี่ยไปไว้นะครับ ผมเลือก DSN จากนั้นก็เลือก Machine Data Source เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ต้องการเก็บไปไว้ที่ไหนนะครับ ผมเก็บไปไว้ที่เดิมนี่แหละ เก็บไปไว้ใน MS SQL 2008 Data Source ตัวเดิมนี่นะครับ คลิกโอเค นะครับ ถ้าต้องการสร้างใหม่ก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับสำหรับ Data Source จากนั้นคลิกโอเคนะครับ จะใช้ user ID นะครับ password อะไรเราสามารถ ที่จะกำหนดได้ใน Data Source อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้มันจะ ไม่สามารถกำหนดได้ที่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ใน DSN นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ จากนั้น create report with date หรือว่า overwrite report หรือว่า append นะครับ create report with date ก็คือสร้างตารางขึ้นมาและลงท้ายตารางนั้นด้วยวันที่และเวลานะครับ หรือเขียนทับข้อมูลเข้าไปเลยนะครับ ทุกๆ ช่วงเวลาที่เรากำหนด หรือต่อท้ายนะครับ ในนี้ผมเอาต่อท้ายนะครับ จากนั้นเมื่อเราเลือกเป็น append ก็คือต่อท้ายข้อมูลเดิมนะครับ เขาบอกว่าจะให้ maintain ข้อมูลนี้ไว้กี่วันนะครับ ผม maintain ไว้ 365 วัน นะครับ ก็คือเอาต่อท้ายเข้าไป ต่อท้ายเข้าไป อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าถ้า table ของเรามันใหญ่เกินไปนะมันจะอืดนะครับ ไม่ว่า table นั้นจะเป็น Access SQL Server MySQL หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นต้องระวังตรงส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ เราก็ต้องเลือก maintain ให้เหมาะสมนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม next ต่อไป นะ จะให้สร้าง report เนี้ยทุกๆเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็คือทุกๆเวลาเท่าไหร่ถึงจะเอาข้อมูลมาต่อท้ายข้อมูลเดิมนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น on interval ก็คือ on period นะครับ คลิกปุ่ม change นะครับ เลือกเป็น hourly นะครับ ก็คือทุกๆ กี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับ ผมเลือกเป็น0ชั่วโมง แล้วก็ ทุกๆ 5 นาทีนะครับ แล้วก็คลิกโอเค นะฮะ คลิก next ต่อไป นะครับ report time span นะครับ report time span คือ ให้มีการเอาข้อมูลย้อนหลัง เท่าไหร่นะครับ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่มานะครับณจากเวลาปัจจุบันนะครับ จะเอาย้อนหลังไปเท่าไหร่ มาโชว์นะครับ ผมเอาย้อนหลังไป 10 นาทีนะครับ เพราะผมจะตั้งให้มันสัมพันธ์กัน เพราะผมต้องการ5 นาทีนะครับ เพราะเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ ตรง on time นะครับ ผมตั้งไว้ว่าทุกๆ 5 นาทีเนี่ยให้เอาข้อมูลมาต่อนะครับ ให้เอาข้อมูลมาต่อ เพราะนั้น ผมก็ให้เอาข้อมูลย้อนหลังไป 5 นาทีนะครับ จะได้สัมพันธ์กัน เอามาต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลือก enable time expand นะครับผม นะครับ แล้วก็คลิก finish เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ start report ได้เลยนะครับนี่ครับ ข้อมูลก็จะถูกนำมาเก็บใน SQL Server อีกตารางหนึ่ง ตารางนี้มีชื่อว่า myrep ตามที่เราตั้งชื่อไว้นะครับเราก็รอสักพักหนึ่ง5 นาทีก็จะมีข้อมูลมา มีนิดนึงนะครับ หลังจากที่เรา ได้ save configuration ไปแล้ว ให้เราเวลาเราต้องการเช็คให้เราดับเบิลคลิกเข้ามาที่ myrep นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ schedule นะครับ ดูว่าเป็นช่วงเวลาตามที่เราต้องการหรือเปล่า อันนี้ผม ให้มีการเอาข้อมูลมาทุกๆ 5 นาทีนะครับ มาต่อท้ายข้อมูลเดิมนะครับ แล้วก็ range นะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์แบบนี้ให้เปลี่ยน ให้สัมพันธ์กันนะครับ ว่าเราเอามาต่อท้ายทุก ๆ 5 นาทีนะครับ range ก็จะเป็นการเอาข้อมูลเก่านะครับ time span หมายถึงกวาดไปจนถึงเวลาย้อนหลัง 5 นาทีนะครับเอามา จากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูให้แน่ใจนะครับว่าไม่ใช่ศูนย์นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคแล้วค่อย start นะครับ เมื่อครบช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้นั่นคือ 5 นาทีนะครับเขาจะสร้าง table ขึ้นมาชื่อว่า myrep นะครับ จากนั้น ก็จะเราเปิดข้อมูลเข้าไปนะครับ โดยคลิกขวาแล้วเลือก select top 1,000 row ก็ได้นะครับ จะเห็นว่ามีข้อมูล ที่เราสามารถเข้าใจได้นะครับ ก็คือณเวลาเท่านี้นะครับ ข้อมูลของสัญญาณ ramp มีค่าเท่าไหร่ random มีค่าเท่าไหร่ และ sine มีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อ เช่น เก็บไว้เพื่อเป็น reference นะครับ หรือเอาไปใช้ในโปรแกรมอื่นๆต่อไปนะครับ ซึ่ง ในตัวอย่างนี้เราเก็บไว้ในรูปแบบของ MS SQL Server อย่างที่บอกครับ Report ของเราสามารถที่จะ generate ออกมาเป็น text file นะครับ เก็บไว้ในรูปแบบ text file หรือ Excel file ก็ได้ แทนรูปแบบ database ง่ายๆ แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้สรุปนะครับก็คือเราสามารถที่จะ แสดงกราฟ history นะครับ คือข้อมูลที่เก็บไว้ย้อนหลังในรูปแบบกราฟได้ และสามารถที่จะ เก็บไว้ในรูปแบบ Database ง่ายๆ ได้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ